ท่านใดสนใจอยากจะมาชมตัวจริง 50 แรง วันนี้เรามีพร้อมโชว์นะครับผม ปกติมายากนะเนี่ยคันนี้ มาเลยครับ เชิญมาได้เลยที่ชัยสิริแทรกเตอร์ภูเขียวครับ สวัสดีครับลูกค้าชัยสิริแทรกเตอร์ทุกท่าน วันนี้ชัยสิริของเรานั้นมาเพิ่มอีก 4 คันครับ เป็นตัว 50 แรง 70 แรง เรามาเปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆเลยครับว่าไซส์ ของตัว 50 แรงและ 70 แรงต่างกันขนาดไหน มีส่วนไหนบ้างที่แตกต่างกัน
อย่างที่เห็นนะครับ ตัว 50 แรงธรรมดากับตัว 70 แรงธรรมดาเนี่ยไซส์เนี่ยจะแตกต่างกันประมาณนี้ ถ้าให้ผมเทียบกับยี่ห้อดังๆ อย่างค่ายฟ้า อย่าง Ford ที่นิยมในไทยเนี่ย ตัวนี้จะใหญ่พอๆกับประมาณ 6640 เลยครับพี่ คือตัวมันใหญ่มาก และตัว 50 แรงจะคล้ายๆกับ 3930 ของ Ford เนาะ ดูครับผม sizing ของระหว่าง 2 รุ่น
50 แรงครับ พร้อมระบบกรอง ถังน้ำมันมีตัวเหล็กกันแตกเรียบร้อยแล้วกันฟาด เบาะนั่งสบายมาก ปรับระดับได้ด้วยเกียร์ เร่งครับ หน้าปัดเนี่ยเป็นระบบ อนาล็อก ใช้งานได้ สะดวกแล้วก็ดูแลง่ายครับ ทัศนวิสัยดีมากครับพี่ดูสิ ขาเหลือเยอะมากๆ legroom เหลือเยอะมาก สะดวกใช้งานได้อย่างสบายครับพี่ ตัวหน้าปัด อย่างที่เห็นครับผม 50 แรงของเราก็มีระบบ ช่วยยกแล้ว บอกเลยว่าอันนี้ไม่ต้องติดเพิ่มเลย มาจากทางโรงงาน FM ของเราก็ติดมาให้แล้วนะครับ อยู่ในประกันด้วย และประกัน 2 ปีเต็มฟรีค่าแรงฟรีค่าอะไหล่เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยครับเรื่องการมีปัญหา ท่อไอเสียของ FM ครับ มีเหล็กเนี่ยกันดาดร้อนมาให้แล้ว หล่อมากพี่ดูดิเหมือนรถแบบว่าตัวแบบว่ารถบรรทุกเมืองนอกอะหล่อๆอย่างเงี้ยเนี่ยเนาะพี่เนาะแล้วก็นี่ครับมีส่วนของกระจังหน้าเท่ๆอย่างนี้เลย พร้อมกับใบดันอย่างนี้ ราคาตัวรถ 50 แรงที่ผมขายนะครับ มาพร้อมกับตัวดันหน้าแล้ว กระจังครบเรียบร้อยอย่างนี้เลยครับพี่เอาไปใช้งานได้เลยครับผม 504K ตัว 50 แรงนะครับ ราคาขายจะอยู่ที่ 470,000 บาทครับ ราคาเงินสด 470,000 บาท ที่ได้ตัวรถกระจังหน้าแบบนี้ได้ดันหน้าพร้อมด้วยนะครับพี่ ดาวเบื้องต้นอยู่ที่ 80,000 บาทครับ ชัยสิริแทรกเตอร์มีโปรช่วยดาวน์นะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย 80,000 บาท กับราคารถ 470,000 ในตลาดผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ ผ่อนรายปีไม่มีงวดย่อยนะครับพี่ ผ่อนรายปีจะตกปีละประมาณ 120,000 บาทครับพี่ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆพี่เอาไปใช้งาน ราคานี้นี่รถมือหนึ่งนะครับพี่พร้อมกับประกัน 2 ปีฟรีค่าแรงฟรีค่าอะไหล่ผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆครับพี่ท่านใดอยากใช้งานรถแทรกเตอร์ หรือว่าอยากหารถเนี่ยไปใช้งานทำงานต่างๆ ดันดินลงนาอ้อยมัน ผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆครับผม ยังไงท่านใดสนใจครับ สามารถติดต่อมาได้เลยที่ชัยสิริแทรกเตอร์ภูเขียวครับ 082-359-1544 ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ แทรกเตอร์ทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมโชว์รูมของเราที่ภูเขียวนะครับ สามารถเข้ามาได้ทุกวันครับตลอดเวลาทำการนะครับ เราจะมีนี่ครับ พี่เก่งที่คอยดูแลและต้อนรับทุกท่านอยู่ครับผม
ผมชื่อเก่งนะครับ
ครับผม
ดูแลอยู่สาขาภูเขียว
ใช่
ของเราเนี่ยครับชัยสิริ
ลูกค้าทุกท่านนะครับ ของเราชัยสิริสามารถเข้ามาได้ตลอดครับ มีคนพร้อมดูแลครับตลอดเลย กระจังหน้ามาหล่อๆแบบนี้เลยครับที่รถ 50 แรงของ FM World มาข้างๆสวยจริงๆ ใช้ FM